ทีเหมือนไม่มีอะไรเคยเกิดขึ้นเมื่อกี้นะคะ
ไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับไม่มีใคร
ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะ
เกิดการผิดพลาดนิดหน่อยครับเป็นเป็นการคัดให้เอาของขวัญไปให้แจกแฟนคลับ
ฮะ
เอ๊ะเขาเตรียมมาไว้แล้วใช่ไหม
นะ เอ อ
เอามาล่ะเชื่อมาขึ้นกันจ่ายก่อนนะ
เออ
ไม่เป็นไรหงหยกแจกเลย
ไม่ให้ Hongyok เลือกผู้โชคดีนะครับ
หมอนใบนี้จะมีลายเซ็นของเราสามคนด้วยหาปากกาเดี๋ยว
ยังไม่ได้เซ็นเลย <laughs> เหรอ
ยังไม่ได้เซ็น
เดี๋ยวเดี๋ยวเซ็นให้ใครได้เดี๋ยวมาเซ็นให้ครับ
เซ็นก่อนเปล่าเซ็นก่อนเปล่าเก็บไว้ก่อนอ่าโอเค
ได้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 
โอเคงั้นเรามา reset ใหม่เมื่อกี้ ค่ะเพลงคนสำคัญที่ไม่สำคัญนะคะของพี่จอย AF10 ค่ะ มีฉันเอาไว้บอกใครว่ารักกัน แต่คำว่ารักเคยมีให้กันไหมเธอ มีฉันเอาไว้บอกใครว่าแค่กันเสมอ มีไหมเคยดูแล จริงสักที ปากบอกว่ารักแต่ใจเธอนั้นไม่รู้ไปรักใคร ตัวจริงยังเป็นฉันอยู่บ้างไหม ได้เป็นคนสำคัญที่ไม่สำคัญจะมารักกันทำไม ได้เป็นคนพิเศษที่ได้พิเศษหัวใจ จะรักกันทำไมถ้าไม่ได้แค่กันจริง ทิ้งกันไปเลยยังดูจริงใจสักกว่าไม่อยากเป็นตัวจริงที่ปวดใจ หากคบกันแล้วความรักมันน้อยลง กลับไปเป็นคนไกลไกลเดิมไหมเธอ หากฉันเป็นคนสุดท้ายที่ต้องรอเธอเสมอ อย่าเจอกันเลยเธอ แบบนี้ ปากบอกว่ารักแต่ใจเธอนั้นไม่รู้ไปรักใคร ตัวจริงยังเป็นฉันอยู่บ้างไหม ได้เป็น คนสำคัญที่ไม่สำคัญจะมารักกันทำไม ได้เป็นคนพิเศษที่ได้พิเศษหัวใจ จะรักกันทำไมถ้าไม่ได้แค่กันจริง ทิ้งกันไปเลยยังดูจริงใจสักกว่าไม่อยากเป็นตัวจริงที่ปวดใจ ขอบคุณนะคะที่ช่วยปรบมือน่ารักจังเลย น่ารักอ่ะ สุดท้าย ได้เป็นคนสำคัญที่ไม่สำคัญ จะมารักกันทำไม ได้เป็นคนพิเศษที่ได้แค่เศษหัวใจ จะรักกันทำไมถ้าไม่ได้แค่กันจริง ทิ้งกันไปเลยยังดูจริงใจสักกว่าไม่อยากเป็นตัวจริงที่ปวดใจ ไม่อยากทนเหนื่อยล้า อีกต่อไป ขอบคุณค่ะ ก็หมดไปเพลงหนึ่งแล้วนะคะ อีกเพลงหนึ่งเชื่อว่าคราวนี้ทุกคนต้องรู้จักแล้วก็ร้องตามกันได้แน่ๆเลย เป็นเพลงของรุ่นพี่นะคะ คนหนึ่งที่เรียกได้ว่าประสบความสำเร็จแล้วนะคะ แล้วก็มีเพลงฮิตที่ยังฮิตติดชาร์ตอยู่ทุกวันนี้เลย ก็ ถ้าใครรู้จักเพลงนี้ก็ช่วยกันร้องด้วยนะคะ มีใครที่ไม่ได้บอกความลับกับเพื่อนหรือคนข้างๆบ้างไหมเอ่ย โอ้ยมีแน่ๆเลยอ่ะ จบเพลงนี้บอกเลยนะ จบเพลงนี้บอกเลยนะ มองสายตาของเธออยู่ อยากรู้เธอคิดอะไรกับฉัน คิดว่าเป็นแค่เพื่อนกัน หรือมีอะไรปิดบังไว้สบตาของเธอกับฉันหน่อยอย่างน้อยยังพอมีหวังได้ไหม ช่วยมองตอนฉันอย่างตั้งใจ ให้ใจฉันได้สัมผัสเธอ จากเพื่อนที่รู้ใจ เปลี่ยนเป็นคนที่รู้ใจ ก็ความรู้สึกมันเปลี่ยนไป จะทำยังไงก็ไม่เหมือนเดิม รู้ไหม ในวันนี้ไม่เหมือนเก่า รู้ไหมใครแอบ เหงาคิดถึงเธอรู้ไหมอยากบอกรักแต่กลัวเกินทนไม่ไหว ได้แต่ห้ามใจ ไม่ให้รักเธอ เยี่ยมเลย แอบคิดเข้าข้างตัวเองบ่อยอย่างน้อยเธอคงไม่ใจให้ฉัน แต่ทุกทุกทีที่พบกันยิ่งเจอยิ่งทำให้หวั่นไหวจากเพื่อนที่รู้ใจ อยากเป็นคนที่รู้ใจ ความรู้สึกที่เปลี่ยนไป จะทำยังไงก็ไม่เหมือนเดิม รู้ไหมในวันนี้ไม่เหมือนเก่ารู้ไหมใครแอบเหงาคิดถึงเธอรู้ไหมอยากบอกรักแต่กลัวเกินทนไม่ไหว ได้แต่ห้ามใจ ไม่ให้รักเธอ รอบสุดท้ายแล้วนะคะ มาช่วยกันร้องนะ เดี๋ยวจะขึ้นไปเลยนะ ว่า รู้ไหม รู้ไหม รู้ไหมอยากบอกรักแต่กลัวเกินทนไม่ไหว ห้ามใจ ไม่รักเธอ
เราขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ
ห้ามใจ รู้ไหมเธอ น่ารักที่สุด อยากเอาไมค์ไปจ่อ
แต่เพลงมันได้เดี๋ยวก่อนเพลงมันได้ เดี๋ยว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 
อยากเอาไมค์ไปจ่อเหรอเอาไมค์ไปจ่อตรงนั้น
เดี๋ยวก่อนอย่างนี้มันการแย่งซีนหงหยกกันชัดๆ
ไม่เป็นไรเต็มที่เต็มที่เต็มที่เลย
Hongyok นี่เก่งมากนะครับผมร้องเพลงทำให้คนแต่งงานกันได้นี่สุดยอดจริง
ใช่แล้ว
สุดยอดจริงๆนะ
เดี๋ยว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 เราคุณจะเชิญเขาขึ้นมาเวทีไหน
เฮ้ยฟินอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้สุดยอดมากครับ
มีการมา
เดี๋ยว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 
โอ้ยน่ารักทุกคนขอเสียงปรบมือให้สองคน
เดี๋ยวเดี๋ยว
ปรบมือให้หน่อยฮะทุกคน
นี้หน่อยได้ไหมคะ
ของผมของผมสัมภาษณ์ดีกว่าสัมภาษณ์
สัมภาษณ์หน่อยเลย
สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับผมสวัสดีครับ สวัสดีครับชื่ออะไรครับพี่ ชื่อบอลใช่ไหมครับผมผู้หญิงผู้หญิงชื่ออะไรครับยกครับ
อะไรคะ เขาคงเขินน่ะ
อยากรู้อยากรู้จริง
พี่บอลกับพี่ไม
อ๋อคือพี่บอลรู้สึกยังไงบ้าง
ค์